เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่งานพุทธาภิเษกสุดยอดปาฏิหาริย์ครั้งที่ 45 นะคะ ที่ลานนาอโศกค่ะ วันนี้ที่ลานนาอโศกมีกิจกรรมลงแขกลอกคลองที่หน้าลานนาอโศกค่ะ บรรยากาศจะเป็นยังไงเชิญติดตามรับชมได้เลยค่ะ
วันนี้ก็เป็นวัน เป็นงานพุทธาภิเษกสุดยอดปาฏิหาริย์วันที่ 3 ครั้งที่ 45 ก็เป็นวันงานที่วันนี้ก็เราก็มีการโฮมแฮงรวมแรงกันทำกิจกรรม ลอกคลองที่ซึ่งที่ลานนาบวรภูผาฟ้าน้ำเรามีคลองรอบ วันนี้แล้วก็เห็นความดำริของอูชาว่าจะทำคลองให้สะอาด ปราศจากสารพิษ เราก็เลยมารวมแรงกันทำกิจกรรมลอกคลองขึ้นมาก็เอาขี้เลนนะมาทำเป็นปุ๋ยที่เราทำเป็นพามาคัลเจอร์เราจะปลูกอะไรมันก็งามเพราะว่าเราได้ปุ๋ยจาก โคลนมาจากลำคลองตักขึ้นมาบรรยากาศวันนี้ก็รู้สึกโอ้อบอุ่นดีซึ่งเป็นชุมชนเล็กๆแต่เราก็อบอุ่นดีให้ความร่วมมือกัน แม้น้อยๆก็ให้แน่นๆสิ่งที่ประสบความสำเร็จในงานวันนี้ก็คือการยอมกัน ยอมเท่านั้นแหละคือยอมนี่แหละคือเป็นสิ่งที่ดียอมไม่เป็นก็เย็นไม่พออากาศร้อนมันก็จะร้อนขึ้นมาอีกนะก็คงนี่แหละก็ฝากไว้กับญาติโยมพยายามยอมให้ได้สาธุ
คุณลุงช่วยแนะนำตัวหน่อยค่ะ
ลุงชื่อธรรมกระจายบุญยัง
ครูกระจายรู้สึกยังไงบ้างคะที่ได้มาร่วมงานพุทธาภิเษกออนไลน์ที่ลานนาอโศกคะ
โอ้รู้สึกดีใจนะก็ไม่ได้เข้าร่วมงานนี่นานแล้วตั้งแต่ สมัยที่อยู่เราไปเดินขบวนเนาะแล้วก็หายไปตั้งหลายครั้งเราเพิ่งได้มานะแถม ดีใจด้วยที่ลานนาของเราเนี่ย ได้จัดงานพุทธาภิเษกเป็นครั้งแรก ดีใจมาก
คุณลุงได้ธรรมะอะไรจากการทำงานบ้างคะ
โอ้ได้ธรรมะมากมายหลายอย่างได้เสียสละได้เห็นพี่เห็นน้องได้มารวมกลุ่มกัน มีการเปลี่ยนแปลงอะไรตั้งเยอะตั้งแยะหลายอย่าง เด็กๆก็ได้ร่วมกับผู้ใหญ่ทำงานมันได้ประสานงานรู้สึกอบอุ่นมากขึ้นนะ
เป็นครูมา10 ปี ลาออกไป10 ปี เพิ่งเข้ามาอีกทีปีนี้ อ๋อ ได้ฝึก ความเคยชินของตัวเองที่ไม่ค่อยได้เคยทำงานอะไรพวกนี้มาก่อน อยู่บ้านสบาย <laughs> ก็มาตรงนี้ก็ พยายามที่จะฝึกตัวเองให้หมู่ให้ทำอะไรแล้วก็จะทำ พร้อมที่จะทำตามหมู่ พร้อมที่จะละตัวตน ประทับใจ ญาติธรรมทุกคนที่มาร่วมกันตรงนี้ ก็โดยเฉพาะญาติธรรมที่อยู่ในวัดเด็กๆด้วยที่ช่วยกันทำงานเตรียมงาน ทุกคนเนี่ย ช่วยกันร่วมกันตั้งใจเต็มที่ แล้วก็ชื่นชมประทับใจตรงนี้ค่ะ
คุณลุงชื่ออะไรมาจากไหนช่วยแนะนำตัวหน่อยค่ะ
ชื่อฟูครับ มาจากเชียงใหม่นี่แหละครับ ในเมืองเนี้ย
ค่ะ คุณลุงมาทำงานนี้รู้สึกไงบ้างคะ
รู้สึกว่าดีใจก็ปลื้มใจที่พวกเราได้ช่วยงานกัน ประทับใจได้ พวกเด็กๆอ่ะพวกหนูๆอ่ะที่มาช่วยกัน แต่ละคนนี่ ถ้าไม่มีภูมิธรรมมันมาอย่างนี้ไม่ได้ ที่เคยเห็นเด็กทั่วไปนี่เขาจะมีทัศนะไปอีกอย่างหนึ่ง และสมาธิเขาจะไม่มีอย่างนี้
ชื่อณธิดาตุลยานะค่ะ ชื่อเล่นชื่อนัทค่ะ ชั้นม.4 ค่ะ
พี่นัทได้ธรรมะได้ประโยชน์ได้ฝึกฝนตัวเองยังไงคะ
ก็อย่างวันนี้ใช่ไหมคะตากโคลนก็ รู้สึกแบบ รังเกียจอะไรแบบเนี้ยค่ะ มันสกปรกอะไรแบบเนี้ย แต่แบบพอทำไปแล้วเห็นทุกคนทำก็เปื้อนก็ไม่เป็นไรค่ะ ประทับใจทุกคนค่ะ ช่วยกันทำงานค่ะทำให้ชุมชนสะอาดขึ้นค่ะ
พ่อชื่อบุญมาตุลยนะครับชื่อเล่นว่าเป็งครับมาปฏิบัติธรรมได้ฟังธรรมะ ได้พบหมู่กลุ่มครับ ก็ได้เห็นตัวเองว่ามีกิเลสหรือเปล่าใจ มีความยินดี ในการปฏิบัติธรรมและในการทำงานหรือเปล่าอย่างเงี้ยครับประทับใจในหมู่กลุ่มที่มีสาธารณโภคีครับ มีความสามัคคีกันมากครับ
ป้าก็อยู่ลานนาอโศกนะคะ ชื่อจัญญพรค่ะ ชื่อเล่นชื่อเจี๊ยบจ้า ก็รู้สึกประทับใจค่ะ เพราะว่าเป็นครั้งแรกที่ได้มาร่วมงานของชาวอโศกเรานะคะ ถือว่าเป็นงานที่ มีความสำคัญมากนะคะ แล้วก็ได้มาถือศีลแปดด้วยค่ะ ได้มาทำบุญก็คือลดละกิเลสนะคะ สละตน ในสิ่งการงานที่เราไม่เคยได้ทำแล้วก็ได้ฝึกความอดทนให้ตัวเองด้วยค่ะทั้งเด็กและผู้ใหญ่ก็ให้ความสามัคคีแล้วก็ตั้งใจกันสมที่เป็นงานพุทธาภิเษกนะคะ แล้วก็พวกเราก็ได้เพิ่มความกระชับระหว่างเด็กกับผู้ใหญ่มากขึ้นค่ะ
ชื่อสุดใจธรรมนะคะ เป็นครูอยู่ได้เทอมหนึ่งและพอดีว่าตอนนี้ก็กำลังศึกษาต่ออยู่ ที่มหาวิทยาลัยแม่โจ้ค่ะ ก็ได้ธรรมะคือได้ล้างกิเลสตัวเราคือบางทีมันเหม็นเราตัก จากโคลนน้ำโคลนขี้โคลนเราก็รู้สึกว่าเหม็นเราก็ เราไม่อยากทำให้ล้างกิเลสได้ว่าตรงนี้มีหมู่กลุ่มที่ดีทำให้เรารู้สึกว่าหมู่กลุ่มนี่แหละคือพลังทั้งหมดทั้งมวลที่ทำให้เรามีพลังในการทำงานได้ค่ะ
ถ้าเรามีความสามัคคีเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันอย่างนี้ รู้สึกว่าสังคมและตัวเรา ก็รู้สึกว่าจะเห็นไปเป็นประโยชน์ในคนรุ่นหลังก็ให้พวกเรารักษาความสามัคคีขยัน สันเลขะขัดเกลา ก็เนี่ยแหละก็พยายามฝึกตรงนี้เป็นพื้นฐานของเรา ก็ฝากไว้กับญาติโยมนักเรียนกันทุกคน